นะคะคือคืออยากให้ทุกคนคือทำอะไรตอนนี้ก็คือใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อน เขาบอกว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามอ่าใจเย็นๆเขาคอยเฮ็ดคอยเปลี่ยนคอยไปค่ะตอนนี้เพราะว่าเรารู้แล้วว่าอ่ะที่สิ่งที่ผ่านมามันผิดพลาดตรงไหนเรารู้แล้วต่อไปนี้เราต้องรอบคอบก็เหมือนกับการดำเนินการในชีวิตประจำวันทุกอย่างต้องรอบคอบอย่าประมาทถ้าเขาเกิดความประมาทพลิกสถานการณ์ทันทีแล้วเวลาแก้ไขมันแก้ไขยากแม่หน่อยก็ให้กำลังใจสุขุสุคนนะคะเด้ออืม ส่วนมากแม่หน่อยทำอะไรแม่หน่อยจะไม่เร่งรีบไม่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 ได้ว่าให้ทุกคนแต่ก็อยากให้ทุกคนช้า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 ๆได้พร้าเล่มงามเขาบอกว่าสุภาษิตเขาว่าแล้วก็ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นแม่หน่อยให้กำลังใจสุขุสุคนนะคะเป็นพลังจิตพลังใจให้ทุกคน อย่าคำว่าท้อมีได้แต่ห้ามถอยอ่าท้อมันจะอยู่ในใจเรา โอ้มื้อนี้ตื่นขึ้นมาคือท้อแท้ประมาณนี้อ่า ท้อได้แต่ห้ามถอย ตื่นเช้ามาโอ้ยเมื่อยคือท้อแท้แต่ก็ต้องสู้นะคะเพื่อนๆอย่าอย่าอย่าถอยอ่าถ้าถอยแล้วเราจะหมดแรงไปอันนี้คือแม่หน่อยมาส่งพลังใจพลังบวกให้กำลังใจทุกคนค่ะ ให้กำลังใจทุกคนให้กำลังใจคนที่กำลังเริ่มเริ่มทำใหม่ แล้วคนที่ทำแล้วแล้วคนที่ทำไปแล้วยังไม่ประสบผลสำเร็จ ความพยายามเท่านั้นค่ะเพื่อนๆ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น บางครั้งความรู้ ความรู้ การค้นคว้าหาวิชาความรู้ บางครั้งเราไปถามคนอื่นเราไม่แน่ใจเราก็ค้นคว้าความรู้ด้วยตนเอง พี่กูค่ะเพื่อนๆ พี่กูให้ความรู้ได้ดีที่สุด พี่กู Google เราไม่รู้อะไรเราก็เข้าไปถาม เราเราเข้าไปถามแล้วเราก็มาวิเคราะห์อ่า เราเข้าไปถามสอบถามแล้วเออเราอยากรู้เรื่องนี้สมมติว่าเราอยากรู้เรื่องอ่า การเป็นยูทูบเบอร์เนี้ยเป็นยังไงปุ๊บเราก็เข้าไปถามพี่กูอ่า Google เข้าไปถามปุ๊บก็พิมพ์ถามแล้วเราก็ไปอ่านอ่านแล้วเราก็มาวิเคราะห์อ่าเพื่อนๆเราต้องมาวิเคราะห์ก่อน ว่าเนื้อหาอันนี้มันเท็จจริงแค่ไหน อ้างอิงมาจากไหนประมาณนี้นะคะเพื่อนๆคือทำไมแม่หน่อยถึงถึงได้บอกเพื่อนๆว่าเข้าไปค้นหาแต่ก็ อ่าต้องมาวิเคราะห์เพราะว่า พี่ครูเป็นความรู้ทั่วโลกทั่วประเทศอ่าอ่าทั่วประเทศเขาจะกำจัดข้อความมาตรงนี้อ่าปุ๊บแต่ถ้าหลักศาสตร์ในในอย่างในอย่างที่แม่หน่อยได้เรียนมาเนาะศึกษามาแม่หน่อยเป็นบรรณารักษ์ห้องสมุด อ่าถ้ารู้ข้อมูลอย่างนี้เออข้อมูลนี้มาจากไหนอ้างอิงมาจากใครอ้างอิงมาจากหนังสือเล่มนี้อ่าถ้าสมมติว่าข้อมูลข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริง ข้อมูลทุกอย่างที่เป็นจริงเราต้องมีอ้างอิงเหมือนหนังสือเล่มนี้แหละค่ะที่เราทำมาเป็นหนังสือเล่มนี้ข้างหลังก็จะเป็นบรรณานุกรม บรรณานุกรมก็จะอ้างถึงว่ามาจากคนนู้นคนนี้อันนี้ข้อมูลที่เท็จแต่ข้อมูลข่าวสารในโลกโซเชียล มันเป็นข้อมูลข่าวสารทั่วไป ทั่วไปปุ๊บเราต้องเอามาวิเคราะห์ว่าข้อมูลตรงนี้มันเท็จจริงมากแค่ไหนอันนี้มันน่าเชื่อถือไหมเราต้องมาวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเราไปรับข้อมูลตรงนั้นมาปุ๊บเราจะเชื่อเราปักใจได้เลยไม่ไม่เราต้องวิเคราะห์ก่อน วิเคราะห์ว่ามันเป็นจริงแค่ไหน แล้วเราลองลงมือทำ เราก็ลงมือปฏิบัติถ้าสมมติว่าเราเราคิดวิเคราะห์แล้วลงมือปฏิบัติปุ๊บ สมมุติว่าประสบการณ์ของเราเรามาทำแล้วปุ๊บอ๋อมันไม่ใช่นั่นแหละคือเกิดประสบการณ์ เราจะได้เรียนรู้ประสบการณ์ทำให้เราเรียนรู้ว่า ผิดหรือถูกบางครั้งเราก็สามารถลองผิดลองถูกได้ ยายหน่อยมาทำอย่างนี้ยายหน่อยจะลองผิดลองถูกตลอด แล้วก็เชื่อแล้วประสบการณ์ประสบการณ์จะจะสอนให้เราแข็งแกร่งจะสอนให้เราเข้มแข็งจะสอนให้เราเป็นคนฉลาดจะสอนให้เราเป็นคนรอบคอบนี่แหละแม่หน่อยก็เลยบอกว่าทุกอย่างที่เราได้รับรู้ข้อมูลมาเราต้องมาคิดวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่ง นะคิดวิเคราะห์เป็นเลเวลหนึ่งสองสามสี่ว่าข้อมูลในนี้มันจริงไหมแล้วเราค่อยไปสอดส่องดูแลสอดส่องเข้าห้องใหญ่ๆไปฟังที่เขาพูด ไปฟังที่เขาคอมเมนต์มาไปฟัง creator รุ่นใหญ่ๆไปฟังเข้ามาปุ๊บฟังเสร็จปุ๊บเราก็เอามา คิด คิดเป็นกระบวนการคิด เรารับรู้มาแหละข้อมูลเราก็มาคิดอุ้ยเราลองทำอย่างนี้มันจะได้ไหมเราลองซิลองซิอะไรก็สู้ทดลองไม่ได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือเรื่องจริง ทุกอย่างที่แม่หน่อยทำมาแม่หน่อยทดลองหมดแล้วแล้วแม่หน่อยก็รู้ว่าเอออันนี้เราทำตรงนี้ มันมันได้คะแนนน้อยนะเอออุ๊ยเราไปทำอย่างนี้มันได้คะแนนเยอะ คือคือเราจะรู้ที่ตัวเราแต่เราแต่ยายหน่อยไม่สามารถไปบอกคนอื่นได้เพราะว่าบริบทคนไม่เหมือนกันทุกคนเชื่อไหมเชื่อไหมว่าบริบทของคนมันแตกต่างกัน